ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย ดูแล้วเนี่ยยังใช้ได้ไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับ ทางกรรมาธิการเองเลยที่เริ่มที่จะตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
เพื่อมาทำกฎหมายเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับมาศึกษาแล้วก็หาแนวทางในการปรับปรุงกฎหมาย
ครับ
เพื่อที่จะให้ครอบคลุมแล้วก็มีประสิทธิภาพช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ นะครับ ก็คณะอนุกรรมาธิการก็ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยการเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทที่ทำคริปโตเคอเรนซี แล้วก็ทุกๆหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก7 เดือนครับ
อืม
ตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ถูกประมวลออกมาเป็นร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ
ครับ
ซึ่งก็เตรียมพร้อมที่จะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ นำไป ให้พรรคการเมืองของตัวเองตรวจสอบ แล้วก็ยื่นเสนอต่อสภา
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าร่างกฎหมายเนี่ยครับทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็ได้ขอดู และผมก็เชื่อว่าเนื้อหาบางส่วนของร่างนี้เนี่ยก็ถูกนำไป แก้ไขปรับปรุงประกอบการออกพระราชกำหนด นะครับ ซึ่ง เป็นพระราชกำหนดแก้ไข ร่างพระราชกำหนดเดิมนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าจะรอร่างพระราชบัญญัติที่ทาง สมาชิกสภา